ครับคุณภาพล้วนๆเลยครับคู่นี้ฮะสองยกนี่ยกสามครับ ทางด้านเพชรทองครับกางเกงสีแดงนครศรีธรรมราชน้ำเงินอรรถชัยมวยจากจังหวัดพะเยาจังหวะ ซ้ายเจอซ้ายดี โอ้ยโอ้ มาจังหวะล้มนี่ไม่ได้โดนหมัดนะครับลื่นครับ
เข้าหากันโดยไม่มีใครถอยก็คงจะหัวล้างข้างแตก อ่ามีเดินมีถอยครับอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันครับแต่ตอนนี้เพชรทองบอกว่าขอเดินก่อนนะอรรถชัยครับถอยก็จริงแต่ว่าหมัดเปรี้ยงซ้ายเขา
หน้าขึมเลยครับ แต่ถ้าดวลชนแรกเลยครับเพชรทอง ไม่กลัวหมัดของทางด้านอรรถชัยเลยครับ คุณต่อยผมก็ต่อย
ครับแต่ว่าเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วครับ
อ่า
เอาละครับมาผ่อนหน่อยซ้ายไม่ถึงครับเตะซ้ายได้ครับอรรถชัย
และประเภทอยากทนทั้งคู่ครับ เอาครับแยกก่อนครับ
อ่า
ต่างฝ่ายต่างโดนหนักๆทั้งคู่ครับพี่แก
ครับคุณป๋องคู่นี้นะถ้าดูสีผิวนะน่าจะเป็นมวยพะเยากับมวยนครศรีธรรมราชนะทางด้านเพชรทองน่าจะเป็นมวยจังหวัดพะเยานะ สีผิวเขาโป้ขาวเนียน ผิวเนียนเลยครับ
ครับน่าจะสลับน่าจะสลับจังหวัดกันเกิดนะครับตัดลำตัวไปครับอรรถชัยซ้ายโอ้โหเตะแล้วเสียหลักเองพักสักครู่หนึ่งครับ
จบที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับสองชั่วโมงเต็มครับสิบเอ็ดพฤษภาคมย้ำนะครับสิบเอ็ดพฤษภาคมสองชั่วโมงเต็ม
เอาครับ มาดูกันต่อครับ ยกที่สี่มาถึงประกบวงในครับ เป็น
มาอีกแล้วครับโอ้ยหมัดที่สองหมัดที่สาม ตามมาแต่ว่าดูครับเพชรทองยังไม่ยอมครับคุณป๋อง
โอ้สู้ครับสู้ยิบตาดีเหลือเกินครับเพชรทองครับหมัดซ้ายครับเพชรทอง ตัดลำตัวเจอหมัดซ้ายบนของอรรถชัย เพิ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ผ่อนไม่ได้เยอะครับทางด้านของอรรถชัยครับ ตีไม่ตีจากโกเด้พรัญชัยด้วยนะครับตอนนี้เพชรทองโอ้โหแข้งซ้ายสูงครับอรรถชัยโอ้ซ้ายคืนไปเหมือนกันครับโอ้ยแล้วได้หมัดซ้ายครับแม่ซ้ายนี่ต่อยแม่นมากครับอรรถชัยครับแล้วก็กอดเอาไว้โหมเอาไว้ครับ
โอ้นี่ครับวันนี้ซ้ายแม่นจริงๆครับหมัดซ้ายของ
จังหวะบวกจังหวะสองครับถอยจังหวะสองครับอรรถชัยแต่ว่าตีฮะบวกและต่อยซ้ายครับเพชรทอง
พยายามรัดเอาไว้ครับเอาปลอดภัยไว้ก่อน เดินต่อนะครับเพชรทองครับแล้วหมดยกสี่ครับ
กับเพชรวันชัยครับ ใครจะได้แชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของ เอส เค เอส ครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
เอา มาดูวันนี้ก่อนครับ พยายามที่จะเดินเหมือนเดิมครับทางด้านเพชรทอง แต่ยังไม่ยอมง่ายๆครับ เจอต่อยหนึ่งสองวนออกครับอรรถชัยตอนนี้นี่ไม่เป็นเป้านิ่งครับโอ้โหแต่จังหวะ ค้ำแล้วต่อยเนี่ยก็ยังน่ากลัวอยู่ครับของเพชรทอง
เอาละครับไม่มีตัวเลือกครับเพชรทอง หัวใจนี่ใช้ได้ครับ ดูมวยซ้ายเจอมวยซ้ายนี่มันก็สนุกตรงที่อาวุธนี่ บวกเลยครับอรรถชัยนี่มีลักไก่ต่อยหมัดซ้ายแม่นเหลือเกินเอาละครับไม่ยอมครับเพชรทองไม่ยอมครับ สู้ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่สู้ยิบตาครับ มีสปิริตมีน้ำใจนักกีฬา มีผ่อนหนักผ่อนเบาครับ มองหน้าก็รู้ใจแล้วตอนนี้นักมวยครับ แต่ว่าด้วยหน้าที่ครับเพชรทอง ซ้อมอยู่ในเกียรติทรงฤทธิ์ครับ วันนี้เต็มสูบเต็มร้อยแล้วครับ มา มาช่วงปลายยกก็ เหมือนยกธงขาวเลยนะ จบแล้วครับยกที่ห้ายกสุดท้ายคู่เอกของเรา เหลือดูกรรมการชูมืออย่างเดียวครับคุณป๋องครับ
สมรักสมมาตรครับรวบรวมคะแนนครับจากด้านล่างทั้งสามท่านครับ ทนายชัยจำนง สุรชาติใบสมุทรนะครับ และก็ ประธานสุคนทัพปฏิภาคและหันไปชูมือที่น้ำเงินครับ อรรถชัยกีฬาสปอร์ตครับ หลังจากที่ไป แพ้ในไฟท์ที่แล้วนะครับสะดุดเล็กน้อยกลับมาปลดล็อกแจ้งเกิดได้สำเร็จครับ เดี๋ยวไปดูฮะไฮไลท์